สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ศิระ นันทพิศาล จากหน่วยโรคภูมิแพ้ โรคภูมิคุ้มกัน และโรคข้อภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ผมมีประเด็นที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ ที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีความกังวลเกี่ยวกับวัคซีนโควิด ที่คำถามที่มักจะถูกถามเสมอก็คือเรื่องของการแพ้ยาแพ้อาหารนะครับ ว่าจะมีผลกับการได้รับวัคซีนแล้วจะเกิดอาการแพ้หรือไม่นะครับคำถามที่สำคัญข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการแพ้อาหารนะครับ ผู้ป่วยที่มีอาการแพ้อาหารไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้อาหารชนิดใดก็ตามนะครับ ทั้งอาหารทะเลนะครับ หรือว่ามีการแพ้นมวัว แพ้แป้งสาลีนะครับ ถือว่าไม่เป็นข้อห้ามนะครับในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นชนิดยี่ห้อซีโนแวคหรือว่าแอสตราเซเนกาโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีอาการแพ้อาหารเหล่านี้นะครับ สามารถไปรับวัคซีนได้ตามที่ท่านลงทะเบียนไว้ได้ครับ คำถามที่สองนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีประวัติการแพ้ยานะครับ ซึ่งอันนี้ถามเป็นประจำนะครับว่าสามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่นะครับ ยาในกลุ่มที่ผู้ป่วยมีอาการแพ้เยอะๆนะครับ อย่างเช่นยาปฏิชีวนะนะครับ โดยเฉพาะซัลฟาหรือว่าเพนิซิลลินนะครับ เช่นเดียวกันครับ ไม่มีข้อห้ามในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ แต่อย่างไรก็ตามควรสังเกตอาการจนครบ สามสิบ นาทีหลังฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อว่าดูว่าท่านจะเกิดอาการข้างเคียงต่อการฉีดยาฉีดวัคซีนหรือไม่นะครับ ส่วนในยากลุ่มอื่นๆนะครับ ที่พบกันได้บ่อย เช่นยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะครับ ยาไอบูโปรเฟนนะครับ หรือว่ายาโวทาเรนที่เราได้รับกันอยู่เสมอหลังจากที่มีการการปวดกล้ามเนื้อนะครับ กลุ่มนี้เช่นเดียวกันครับ ไม่ได้มีข้อห้ามในการฉีดวัคซีน และไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการแพ้วัคซีนนะครับ ในโรคกลุ่มผู้ป่วยที่ใช้ยากดภูมิคุ้มกันบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเกาต์นะครับ ซึ่งกินยาอะโลพูรินอลนะครับ เป็นหนึ่งตัวนะครับ ที่มีการรายงานการแพ้ยามากที่สุดในประเทศไทยเช่นเดียวกัน แต่ว่ากลุ่มนี้ก็ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการฉีดยาแล้วจะเกิดอาการข้างเคียงรุนแรง หรือว่าอาการแพ้ยาต่อโควิดวัคซีน สิบเก้า ครับ ส่วนผู้ที่เคยมีประวัติการแพ้สารทึบรังสีนะครับ หรือว่า Radio Contrast Media ตอนไปทำเอ็กซเรย์นะครับ แล้วบอกว่ามีอาการแพ้สารทึบรังสีเกิดขึ้นนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเช่นนับเป็นเหมือนกันกับกลุ่มที่แพ้ยานะครับ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับของคนไข้ที่แพ้ยา เรามีคำแนะนำนะครับว่า ควรจะมีการสังเกตอาการนะครับ โดยเฉพาะอาการผื่นคันนะครับ ที่เกิดจากหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับ ลักษณะผื่นที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือเป็นลักษณะลมพิษ หรือว่ามีหน้าบวมปากบวมมีอาการคันตามตัวนะครับ แต่ว่ากลุ่มผู้ป่วยที่แพ้ยาทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ไม่ได้มีความเสี่ยงต่อการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำให้เพียงแค่ observe หรือว่าสังเกตอาการเท่านั้นหลังได้รับวัคซีนครับ และไม่ได้มีความเสี่ยงต่อการเพิ่มในการแพ้ยาวัคซีนครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตาม กลุ่มสุดท้ายแล้วครับสำหรับผู้ที่เคยมีประวัติการแพ้นะครับ นั่นก็คือผู้ที่เคยมีประวัติแพ้วัคซีนนะครับ อันนี้ถูกถามมาเยอะมากนะครับ ว่าสามารถได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่นะครับ คนที่เคยมีประวัติแพ้วัคซีนชนิดใดชนิดหนึ่งแบบอาการรุนแรงนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า anaphylaxis นะครับ ซึ่งมีอาการผื่นลมพิษตามตัวร่วมกับอาการหายใจหอบแน่นหน้าอก คลื่นไส้อาเจียนนะครับ หรือว่ามีความดันโลหิตต่ำ กลุ่มนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นกลุ่มที่เคยมีประวัติอาการแพ้วัคซีนแบบชนิดรุนแรงนะครับ กลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ควรจะได้รับการปรึกษานะครับ จากแพทย์ที่ดูแลประจำตัวก่อนว่าท่านแพ้วัคซีนชนิดไหนนะครับ เพราะว่าในวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ อาจจะมีสารประกอบบางตัวนะครับ ที่เป็นสาเหตุของการแพ้วัคซีนของท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติแพ้วัคซีนรุนแรงควรจะปรึกษาแพทย์นะครับ แล้วอาจจะมีกระบวนการในการตรวจเพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะการทดสอบการแพ้ยาโควิด การแพ้ยาวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ หรือว่าทดสอบด้วยการแพ้ ต่อสารวัคซีนชนิดที่เคยเกิดอาการมาก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะพิจารณาว่าท่านเป็นผู้ที่จะเกิดความเสี่ยงต่อการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับ หลังจากนั้นแล้วจึงจะพิจารณาว่าถ้าท่านควรจะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ควรจะได้รับเป็นวัคซีนชนิดไหน กล่าวโดยสรุปนะครับ ผู้ป่วยที่มีเคยมีประวัติอาการแพ้อาหาร แพ้ยาหรือว่าแพ้วัคซีนนะครับ กลุ่มที่แพ้ยาหรือแพ้อาหารไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงนะครับสำหรับการแพ้โควิดวัคซีน สิบเก้า แต่ผู้ที่เคยมีประวัติแพ้วัคซีน กรุณาไปพบแพทย์ประจำตัวนะครับ เพื่อติดตามอาการและก็ประเมินความเสี่ยงต่อการฉีด แล้วจะเกิดอาการแพ้ในอนาคตครับ วันนี้ขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอรณรงค์ให้ทุกๆท่านไปลงทะเบียนรับโควิดวัคซีน สิบเก้า นะครับ เพื่อลดการระบาดแล้วก็ควบคุมโรคให้ได้ให้เร็วที่สุดในประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ